อ่าอีหลาลุงเฮ็ดหยังค่ะสบายดีป่าลุงยามมื้อเช้าเนี่ย น้องขิง
สวัสดีจ้า ทอดปลา
เพิ่นเตรียมอาหารไปเด้อมื้อนี้มื้อได้จังว่าอยากถือข้าวไป อืมทอดเอาปลานี่เด้อเอื้อยเพิ่นทอดปลาให้ ทอดปลา ข้อยสิพาทุกคนไปเบิ่งผักค่อย แตกลายปานใดเลยเนาะ ยามเช้า อ้าวหายน้ำเลย หายน้ำแล้วไปอุ้มน้องมา อองมันมา ลุง <coughs> ตู้ผัวข่อยเด็กน้องผัว เอาออกน้ำนี่ อืม เมื่อวานเนี่ยว่าสิไปเอาผุ่นแล้วบ่ไปซ้ำ อืม ตัวใดแตกแน่เลยเนี่ย ผักบุ้ง ผักหอมบัว แตก ตัวนี้เด้ผัก ผักหยังวะตัวนี้ฮึ ผักหยังวะลืมเลย ผักขมบ่ แตกนี่ ผักหยังแตกนี่แล้ว หอมป้อมแตกแล้วบ่หอมป้อมนี่เฮิงแต่ได้หอมป้อมนี่ โอ้นานนั่นแตกอีหลี ผักอันนะผักกาด อืม น้ำนี่แตกลายขนาด แตกแตกพุ่น ไหลลงมาโฮมกันแล้ว หอมป้อมนี่เฮิงอะดี น้ำนี่แตกไวก่อนหมู่เลย น้ำนี่บ่มีวี่แววจนบ่เห็นในน้ำนี่ จักผักอีหยังดอกค่อยลืมแล้วบัดนี้ อืม นางลุง พันหอดโมงพี่น้องเอ้ยมากระแดดออกแล้ว พันหอดโมงไปโรงเรียนถาทอดปลาอยู่ เพิ่งพระอีตูแม่แตกแล้วบ่เบิ่งดู ส่วนนี้พระอีตู กำลังพระอีตูว่ะ แม่งผักบัวลูกนะ เบิ่งเลิงเบิดเพิ่นคันบ่ใส่เข็มขัดนี่ใส่บ่ได้กระโปรงนี่ค่ะ นางลุง กำลังแตกออกงามๆพี่น้องยอดมัน แตกออกใหม่ละ พอแดดพอน้ำนะ แตกงามขนาดผักอันนั้นใบมะขี้หูด แห้งหน่อไม้พี่น้องเอ้ย แตกเอาแตกเอาละ แตกเอาแล้วจังสิบง แม่วานมะเพ็ดมะเขือ จะมาปีผัก อ้าวบ่ได้ใส่ส่งอ่ะนะ อ้าว จะมาเห็นน้องลงกินข้าวยามมื้อเช้าซะ ทอดปลานิลพี่น้องเอ้ย กินหลายๆเฮียนหยังเมื่อวานนี่ฮะ
ภาษาอังกฤษภาษาคณิตศาสตร์
ยังพันเสงบ่ลูก
วัดป่า
วันนั้นเสงประจำเดือนนะยังพันเสงบ่ ยัง
จ้า
เสงแม่คือยังบ่ได้เซ็นซะ พันสิ้นเดือนบ่
ที่เมือง
เดือนนี้สิได้ที่เท่าไหร่เด้ลูกสาวข่อย อันนี้ทอดใส่กล่องอ่ะนะ ไผ่ก็บ่แห้งแท้ๆ ไปส่งน้องแล้วไปโรงเรียนแล้ว
เออไก่ตัวนี้บ่ไปใช้เลย แรงกว่าสิไข่อยู่นี่เลยเด้
อืม ไก่เฮาแหละ ปิดไฟแน่ อ่าพี่น้องเห็นมายอดผักบงข่อยงามๆ ข่อยเก็บเอา ในสวนนี่แหละ มันเป็นยอดน้อยๆพอดีพัดเนาะพี่น้องเนาะพอดีลวกพัดหรือว่าลวกตำก็ได้ นะยอดน้อยๆอ่อนๆ ป่งหลายๆที่ว่าได้มาพอคันซ้ำหนึ่ง อ่าบัดนี้ข่อยก็สิมาแกงปลาเด้อพี่น้องเด้อข่อยสิหั่นไปตอนไปตอนไปตอน แกงปลาใส่หน่อสมเนาะพี่น้องเนาะ เนี่ยหน่อไม้ส้มที่โอนเฮ็ดเองเด้อพี่น้องเด้อ ข่อยก็สิมาแกงใส่หน่อสม ล้างใส่น้ำเกลือเลยเด้อพี่น้อง ผัก ต้องเอาสองตัวเหลือสองตัว ตัวเด้อ อ่า อีกตัวเขาก็เอามาทอดเด้อเพียงเด้อ น้องเมฆเด้สิกินหยังเนาะ เอาไปแกงเบิดละ อีกสองตัวเอามาทอดสองตัวแกงใส่ปลาส้ม อันนี้ทานนี่แม่นยังได้น้องเมฆได้หุบมาใส่นี่ นี่ เครื่องที่เขาสิแกงเนาะแกงปลาส้ม ใส่น้ำใหม่ส้ม มุ้ยไปอีตู่พี่น้อง ไปอีตู่ก็สิได้ใส่ผักกะแยงเอาตัว อ่าพี่น้องน้องเมฆกินข้าวกับปลาทอดเด้อเพียงรถต้องป้อนเพิ่นก่อน กินไปอันสี่คำแล้วหาคำนี่ <laughs> หาก็เปิด หาก็เปิดคลิปใส่ มื้อนี้แหละกินข้าวเด้อพี่น้องเด้อ อืมมาเด้อปลาลุงกินข้าวทุจ้า ปลาลุงเอ้ยกินข้าวน้ำเมฆเด้อกินกับปลาทอดเด้อ ป้อนเพิ่นก่อนเพิ่นยังบ่เพื่อนยามพอกินข้าวเนาะพี่น้องเนาะ ป้อนมาหน่อยนี่ก่อนนี่ คำใหญ่โพดบ่นี่ <laughs> สำคำผู้ใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ คำน้อยหลายภาษีวาน แป๊บเดียวเบิด เด็กคนนี้ก็ยังเบิดไวเลยเนาะ อย่าอย่าคาย คายเห็นยังล่ะบัดนี้ หืม บ่ อ่ะกินนักกะสี่คำหนึ่งได้นี่
F
มันมีก้างบ่
H
บ่มีนะ
H
ฮะ อ้ำอ้ำ อ้ำหมักโยงได้บัดนี้
E E
มักกินแบบนี้เนี่ยนะนี่นี่นี่เอา นี่แนมนี่ จะกินหางมันนะนะพี่น้องนะกรอบๆนะ โอ้ย จงหางไว้ให้ก็ดีแม่ไปตัดถิ่มเบิดหางปลา หางมันขี้ปลามันแบบ ยำกินกรอบๆเอ้าอ้ำโอ้ยเนาะบ่ได้กินซ้ำ
I I
มันบ่มีดอกลูกเอ้ยแม่ตัดถิ่มเบิดเลย อืม เอ้า อยากกินยำแนวกรอบๆน้ำปากเพิ่นนั่น กินสี่คำหนึ่ง แต่เก่าเด้กินข้าวบักหลายๆ อืม เอานี่เอา ก้างนะ มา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  เอานี่กินข้าวนี่นะ อ้ำ อ้ำลูก โอ้ยบอกยากแต่เราเมกเนาะ โอ้ยซื้อไว้บัดสิบ่ได้ตัดถิ่มแหละขี้ปลานี่ ไว้ทอดให้แม่กินเอ้าหางปูหางปลาเก็บไว้ทอดให้เพิ่นกิน ฮะ คายถิ่มเบิดแล้วโอ้ยไปละ